แม่ชีโดนถามประจำ
กินข้าวยัง
แม่ชีโดนถามประจำว่าไปไหนมาเหรอคะแม่ชีก็จะตอบว่าไปที่ชอบที่ชอบมาค่ะ <laughs> ก็ที่ไม่ชอบจะไปทำไมใช่ไหม <laughs> เอาก็ต้องตอบเขาไปแต่ไม่ได้กวนเขานะคือไม่ได้กวนประสาทรูปเขาอะ <laughs> กวนประสาท <laughs> ไม่ได้กวนประสาทรูปเขาแต่ว่าก็ตอบเขาไปนะเขาก็จะไม่ได้ถามอีกถ้าเขาถามอีกด้วยความเคยชินของเขาไง เจอทีไรเขาก็ถามทุกทีเลย นะคนใกล้ๆนั่นแหละที่อยู่อาศัยเดิมนั่นแหละนะ <laughs> แล้วก็ถามทุกครั้งที่เจอเราเราก็ตอบแบบนี้แหละนะ <laughs> จนหลังๆมาเขาก็สวัสดีค่ะแล้วก็ยิ้มให้จบ <laughs> นะอันนี้ก็ในส่วนของ วาจานะ กัมมันตะคือการงาน การงานที่ทำอาชีพคือ สมมุติว่าคุณครูนะ คุณครูมีอาชีพครูใช่ไหมคะการงานต้องสอนนะคะ <laughs> คนละอย่างกันนะ คุณครูมีอาชีพนี่อาชีพครุครุแปลว่าหนักใช่ไหม ครุคำนี้แปลว่า รถราดศาสตร์ลูกศิษย์ <laughs> ทั้งรถทั้งราดเลยนะ เอาอะไรมารดอ่ะเอาความรู้รดเข้าไปศาสตร์เข้าไปใช่ไหม <laughs> ราดเข้าไปใช่ไหม คือคำว่าครุเนี่ยนะ <laughs> ตัวนี้นะ
แม่ชีก็เป็นนะสิ
<laughs> ก็ไม่ชีก็ศาสตร์ทุกวันไง <laughs> หยุดศาสตร์แค่2 วัน <laughs> นอกนั้นก็ศาสตร์มาตลอดเลยนะแล้วก็วันหยุดที่ผ่านมาก็หยุดศาสตร์ <laughs> เนี่ยคำพูดนะรถราดศาสตร์ความรู้ ความรู้ใส่ลูกศิษย์นะอันนี้เป็นคำพูดนะ <laughs> รดความรู้ให้มีความงามใช่ไหมคะต้นไม้ต้องได้น้ำรดน้ำบ่อยๆก็จะงดงามใส่ปุ๋ย <laughs> ราดน้ำบ่อยๆสาดเข้าไปบ่อยๆเดี๋ยวก็รู้ใช่ไหมเดี๋ยวก็โตใช่ไหมคะนั่นแหละครุนอกจากมีคำว่าหนักแล้วนะคะเพราะว่าทำไมถึงบอกว่าหนักฮะ เพราะหนักในการรดนะหนักในการราดหนักในการสาด หนักในเรื่องของความรู้ที่เอาไปรดราดศาสตร์ลูกศิษย์
นี่น่า
ที่หน้าล่ะ
ที่บ้านนอกเรียกครุไงเขาเรียกครุ
มีหน้าล่ะ
ใช่ไหมเอาไว้รดน้ำสาดน้ำราดอ๋อครุครุ
ใช่
อ๋อตัวนี้เองเหรอเราก็เรียกครุใช่ใช่ครุ
บ้านนอกก็เรียกครุเนาะ เอาครุมาสิไปตักน้ำมาราดหน่อย
ใช่ใช่ ใช่
ได้ละได้ละ
ใช่ถูกต้อง
นอกจากคำว่าหนักแล้วนะคะเราต้องเข้าใจความหมายด้วยนะคะ
มาจากไหนนะ
ค่ะ
พูดมาจากไหน
ภาษาบาลีนะคะนั่นน่ะ
นะ
ครุครุแปลว่าหนัก หนักในนี้ก็ขยายความว่าหนักในการให้ความรู้ นะ
พูดครูนี่นะ
ใช่ค่ะ
ครู
อาชีพรถราชศาสตร์นักศึกษา และในขณะที่อยู่ในห้องเรียนนั้นก็รดราดศาสตร์นักศึกษาอยู่เรื่อยๆนะ การงานไงใช่ไหมคะเอาความรู้ให้ตลอดเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเข้าใจนะคะ เรียกว่าสัมมา คือทางโลกกับทางธรรมหมายว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการ วิชาการทางโลกวิชาการทางธรรม มันก็ต้องมีเหตุผลว่า วิชาการทางโลกเนี่ยสอนให้เด็กมันมีความรู้เพื่อที่จะเอาไป ก่อร่างสร้างตัวเพื่อให้เป็นคนดีอย่างเงี้ยนะเพราะว่าครูคำว่าครูเนี่ย ไม่มีหรอกที่จะสอนให้ลูกศิษย์อะไปเป็นคนเลว อันนี้ตรงๆเลยนะคะไม่มีครูคนไหนหรอกที่จะบอกว่าเนี่ยฉันเป็นคนเลวนะฉันจะสอนเธอเป็นคนเลวอันนั้นก็คงมีแหละแต่ว่าอันนั้นไม่เรียกว่าครูนะคะ เรียกว่า พวกมิจฉาต่างๆที่สอนกัน ถ้าเป็นสัมมาแบบนี้ก็ไม่สอนกันหรอกใช่ไหมคะ สัมมาแบบนี้ก็ให้แต่ดีๆกัน นะสอนเรื่องในสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ให้โทษอย่างนี้นะ เนาะอันนี้เรียกว่าสัมมาวิรติต้องงดเว้นเฉพาะหน้าแบบไหน ยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่ส่อเสียดอ่ะมีโอกาสส่อเสียดแล้วไม่ส่อเสียดอย่างเงี้ย มีโอกาสส่อเสียดตอนเนี้ยอยู่กันสองคน มีโอกาสนะแต่ไม่พูดส่อเสียดให้เขา เกลียดกันให้เขาแตกแยกกันเราจะไม่ทำอย่างเงี้ยก็คืองดเว้นกระทันหัน